วนมาตบขนมปังฮะ บาร์เนทีเอ็นทีครับเรียบร้อยครับเปิดปัดครับของด้านขนมปังครับผม มีเมเดนแปะเข้าฮะคริสตโนวาครับ โดปาดไปเอาแรนเปิดย้ำต่อเบสซอรี่ครับเรียบร้อยสกอร์เป็น 0-2 ครับ4 นาทีครับผม วอนไปดึงจับล็อกไว้เรียวเนี่ยครับ power clock เปิดมา นั้นท่านสิทธิ์ถอยครับ เปิดผ่านมาตัวของ TNT ครับผมอ้าวแล้วนี้สวนด้วยคริสโนวาครับฟอร์ดไปดึงจับล็อกไว้ ขนมปังจะหมดเข้าไปตีครับเอาแลนพอดบดเข้าย้ำต่อเปิดโกชราบแล้วก็ฮิวที่แทนดับบอดี้บล็อกไว้ฮะ โดนน็อกแบ็กไปทีผมแล้วก็ไล่ตามต่อไม่ได้ผมคูดาวครับทางด้านโดของฝั่งขนมปังฮะ วนมาเหยียบทางด้านของท่านสินเองแล้วกันแล้วตัวเซฟทางด้านของ TNT ครับกลางนี้ว่าไงเบสซอรี่กับบีปีนี่พอฟัดพอเวียงกันอยู่แล้วนะฮะ โดนปาดเซนเบสซอรี่ บนนี้ก็ผมฟอสไปจับล็อกไว้ครับจัดหนักเต็มกับขนมปังฮะฆ่านั่น TNT ส่วนด้านของท่านสินครับ ยังไงต่อท่านสินจะรอดหรือไม่ ไหลลงล่างมาฮะ วอดไปอีกแล้วผมยังมีโกชาวฮะ เปิดโกชาวไปเอาร้านเปิดทอสมาครับ เน้นเลนตบยับไปต่อใส่ครับ TNT ไม่รอดบอกอีกครั้งได้ปาดมาไปกลับก็ออกนั่นเอง KT แล้วนี้ก็บอกจัดการฆ่าเรียวแหนกมาแอสตาไปอีเทอร์ดึงยับต่อยครับผมเออร์ซ่ายังไงต่อถอยออกไปโดน EMP ระเบิดไปท่านสินเจอโคสแนปเปิดทางด้านตัวของ Power Clock ก็นี่ของท่านสินตายฮะสกอร์เป็น 1-6 ถอนมาจังหวะนี้ครับเคียวยังไงครับ AKT ไม่รอดผมปีปีครับดับเบิลคิวครับเข้ามาเดินเกมครับ แล้วรอคูดาวโคสแนปรอเผาเลือดไปก่อนครับอ้าวแอสตัลไม่ได้ว่าต้องดิซิเพลนออกด้านหลังครับจุกไปก่อน มาน้ำไม่พอแอสตัลแล้วตอนนี้ทางด้านขนมปังมองเห็นแล้วโคสแนปเปิดน้ำร่องไปผม แล้วก็จัดการด้วยทางด้านนี้ฮะม้วนตีครับผมเออร์ช็อค EMP เปิดไปผม ฝั่งด้านนี้ครับยับลงต่อเฮ ตัวของนี่ครับเรียบร้อยผมบีบี้คิลลี่สเปย์ครับแล้วด้านนี้บูคองมานเปิดมายับต่อฮะ จัดหนักจัดเต็มครับผมเลียวแน็กว่างฮะ เปิดไปอีกทีครับผมเฟซซิ่งเฟล วันนี้มาบีบี้กับเคียวชิดทาวเวอร์ท็อปเลนยับอยู่ฮะ ฝั่งนี้กับ JG จะรอดหรือเปล่า JG ว่าไงครับ JG แตกพ่ายผม สกอร์เป็น 3-11 ฮะ แก๊งกันนั้นบีบี้ตรงกลางอีเทอร์ค้างไว้ก่อนครับเผื่อมีคนว้าร์ปลงมาเอาเป็นนั่นตัวของฝั่งนี่ครับอีนิกมาวาร์ปอีโลฮะ เปิดเมลฟริกโอสตันไปครับ โอ้สแนปเปิดย้ำมันไปครับผมช้อนลงย้ำต่อผมอันนั้นเบอร์สตอรี่ตายครับคิวลิสปีดนั่นเขียว
ค่ากาแฟครับ
เข้ามาทันสินทีครับ เอาแรนโดดเข้าไปเอาได้มาเข้าข้อผมเข้าเท้าเข้ามือทางด้านตัวของฝั่งคิวแล้วฮุกมาครับทันสินสวนไปที่เลียวแนกเลียวแนกโดนดึงครับเลียวแนกตายฮะ ทอร์นาโดปาดไปเสร็จแล้วทีครับผมแล้วเปิด EMP ย้ำต่อทางฝั่งคิวครับรอรับอยู่เอาแรนอีกแล้วครับผมดีลีทรัวๆครับ ใช้นี่แรงจริงๆและปิดงานด้วยนะขนมปังครับเก็บเงินแบบเต็มที่เต็มข้อเลยฮะ โอ้สแนปเปิดไปครับผม เอาร้านกดเข้ามาย้ำต่อท่านสินไปเปิดมาครับผมตัวของแบล็คโฮฮะ เตะย้ำอีกทีผมตบของถึงด้านตัวของฝั่งนี้ครับฟินิกซ์ซันแตกไปทริปเปิลคิวหน้าขนมปังฮะ
I go now to the river to wash your blood from my claws.
จอครับผมด้านตัวของฝั่งโรชานไปต่อครับมีเออร์ซ่า เดี๋ยวฮุกทามมิ่งครับผมเขาเก็บเอจินไปทันพอดีครับแล้วก็มอบชีวิตไปครับ คอกเวิร์กครับผม เปิดมาย้ำต่อฮะ เอารันครับลงอีกที โพสแนปเปิดขึ้นไปครับผม แล้วก็หยอดไปด้วยได้คอสเมทิโอครับ ยังไงดีครับผมถอยครับเดนนั้นบีบี้ลีโอแนกก็ตายผมเจอด็อกเบงครับปูคอมานข้อมา ลีโอแนกเป็นบิวนั่นของคอสสายฟ้าครับ มาจังหวะนี้ครับผม เปิดบอลคล็อกน็อกกันไปฮะ ทอร์นาโดลงย้ำต่อก็ได้ลีโอแนกถอยครับผมตัวของท่านสินแตกพ่ายบอลนั่นนี่ฟีซิ่งฟิลเปิดมาลีโอแนก เบสลี่โดนจับล็อกครับผมทางด้านของฟอนไปไว้ไปที่โอบอดครับไซโคนหลบไปก่อนทีครับเบสลี่หวนมาตีครับหนมปังครับผมจัดหนักจะเต็มและเสียจีสไปครับ ก็ลากไปเยอะพอควรครับผมซันสไตล์เปิดมากระโดดถอยออกครับด็อกเบด จอทาวเวอร์ไปฮะ ผมยับต่อฮะบัฟทางด้านตัวของอาร์คิตี้ครับตบรัวๆตบแรงจัดเลย นี่ครับเอาแรนเปิดมา ทางฝั่งนี้ฮุกมาย้ำต่อครับผม ซันเรจีผ่านเข้าไปครับเดียวเรียบร้อยฮะแล้วตอนนี้เทียนทีบอกจะรอดเปล่าไม่รอดฮะ นี่ครับผมก็ตบยับผมเดินหมีข้างไปครับปีคปีเดินเข้าใส่หวดยับยับ ทอร์นาโดปาดไปยับต่อหนมปังครับเข้าไปครับฝั่งหลังนี่แบล็คโฮจับรวบถึงเบสซอรี่ส่วนหนมปังก็จัดการด็อกเบนฮะ ไล่แบบตบทีละตัวตบรายตัวเงินห่างอยู่ 18K ครับผม MG Touch สันสไตล์ครับผม หยอกหยอกเป็นปวดกันซะหน่อยครับทางด้านบีปี้ครับซันสไตล์ทีมเดียวกัน เพลินๆกันไป มาโบคลอกครับตอนนี้เหยียบกันลงไปฮะ อันตีมาสับย้ำเตะไปต่อเนื้อเจจีแตกควายตบถึงด้านโดของฝั่งไทยฟินิกครับพังไป แล้วตอนนี้ครับผม ยังไงดีครับ TNT จะกลับได้เปล่า TNT เจอฟอสไฟกลับไม่ได้บอกแล้ว EMP ย้ำต่อเรียบร้อยครับ double kill นั่นขนมปังฮะ คนเดียวกดไป 16 kill ตายสูงครับขนมปังหักวอร์ทิ้งกับเลียวแนกแล้วก็วาร์ปฮะ ขึ้นด้านบนครับไป push ต่อหรือเก็บ bounty rune ไม่รู้ฮะ น่าจะ bounty rune ครับผมในจุดนี้ เดี๋ยวด็อกเบนรอรับนะฮะ ขอเก็บ1 bounty rune ลงก่อนฮะ
This'll come in handy.
ด้านขนมปังเลียวแนกเก็บปุ๊บโอ้มาครับฟอสไปฮะ ยิงยาวผมไม่มีคนอยู่ ใกล้ด็อกเบนรู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆไมเดนกาก้า
Dire's courier has been
กาก้าแปลกๆผมแปลงร่างลงทีกระโดดถอยออกครับทั้งด้านโดของฝั่งด็อกเบน เอาร้านครับผมเคลียร์ ใส่โก้หนึ่งย้ำไปฮะอีเทอร์หนึ่งย้ำต่อ อันเตะบอลถึงด้านโดของฝั่ง ไทนี่ครับผมหนึ่งย้ำต่อเกมนั่นเอจิสไปครับผมขนมปัง
Listen to me?
เอาร้าน เปิดมาต่อครับผม ฟอสลงย้ำกันไว้แบ็คโฮจับรวบหนึ่งเลยอันเตะสับแตกเลยหรือเปล่าฮะเดี๋ยวก็ตายผมแล้วนี่ฟีซิกฟิลเปิดมาเดียวเนี่ยฟีซิกฟิลฟรีจัดครับผม เข้ามากระตกครับดิซิเบิลไว้หรือเราคอกเวิร์กแล้วคอกเวิร์กไงต่อเจอหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าผมเจอทางสมอนจ่อไปอยู่ครับปิงมาผมไล่ซาบอลเรื่องเจจีครับ เชียร์บอกเวลเพลย์ผมและตอนนี้บางกอกไดนาโมทีมไว้เลยฮะ หมดดงครับผมเรียบร้อยครับ the next level play
Radiant's middle tower is under
ลบทาวเวอร์มิดครับผม
Radiant's middle tower has fallen.
เข้ากันตีสับแตกครับ
Radiant's middle barracks getting trashed.
ตัดคลิป ล่างไว้ก่อนบีบีแล้วก็เลียวเนี่ยครับเอ้า
Oh, someone's gone. Quick, Dex, go find him. Radiant's courier has been killed.
ด็อกเบน
Radiant's middle barracks.
ไปเลยครับผม
Dire victory!
คลาสสิกด็อกเบนครับด็อกเบนไปเลยฮะ Motivate Touch Gaming Victory ครับผม จากตอนแรกเลนล่างนี่ยืนง่ายด็อกเบนส่วนเลนอื่นนี่น่าจะแตกพ่าย
สวัสดีครับพี่ชายนอนดึกตื่นเช้ารักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณรีนครับผม100 ดาวครับขอบคุณครับ จริงๆก็ น่าจะเป็นอินโวเกอร์ของบีบี้ฮะที่ฟรีๆผม ผ่านกันไปฮะใช่ไหม เขาก็จะ ประมาณว่าแบบอินโวเกอร์ฟรีปุ๊บนะครับผมก็ใช้ตัวของโคสแนปกับเอิร์นออฟชาโดว์ในช่วง บิวตั้งต้นครับผมไล่แก๊งแบบฆ่ารัวๆฮะ และอินโวเกอร์มัน เข้า timing กับเออร์ซ่าพอดีครับได้ gank ได้ฟาร์มนะฮะยาวๆเพอเออร์ซ่าครับได้ทั้งด้านตัวของ โคสแนปครับนำร่องนะฮะแล้วพอกลางเกมก็จะมี buff damage ตีเร็วจากอินโวเกอร์อีกครับเออร์ซ่าก็เลยบู๊แหลกนะ พอไทนี่ skill 1 2 เต็มก็ burst หนักไงครับผม สามารถ delete ได้ทั้งฟินิกนะฮะ มังกี้คิงเนโคอะไรได้หมดเลยครับ ด้านตัวของวอยสปีดทำเกมไม่ไหวนะฮะ ในเกมนี้ damage ไม่พอครับ